If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์ เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal TH นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กลับมาอีกแล้วกับแฟนตาซีลีก ยู เอฟ เอ แปดร้อย ซีซั่นสี่ กลับมาครั้งนี้ยังคงความเข้มข้นเร้าใจ การันตีจากผู้เล่นที่ผ่านมา สาม ซีซั่น ครั้งนี้ของรางวัลเรายังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง สังเวียนนี้ท้าให้คุณลอง แอดไลน์ แอดแฟนตาซีแปดร้อย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
เควินแคมเบล เขาทำได้ดีทีเดียวในแดนกลาง เขาอาจต้องการเวลาลงสนามมากขึ้น เควินแคมเบล อดีตผู้เล่นของปืนใหญ่เชื่อว่าอัลเบิร์ตเซมิโลกองกามิดฟิลด์ชาวเบลเยียม ต้องการเวลาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้า เพื่อช่วยพัฒนาฝีเท้าให้ดีขึ้นกว่าเดิม กองกลางชาวเบลเยียมย้ายจากอันเดอร์เลชสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อซัมเมอร์ปีก่อน ด้วยค่าตัวราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ พร้อมเซ็นสัญญายาว ห้า ปี ปาเตได้รับบาดเจ็บบวกกับโมฮัมเหม็ดอัลเนนี่ที่คาดว่าจะพักยาวกว่ามิดฟิลด์ชาวกาน่า จึงทำให้โลกองกาได้ลงเป็นตัวจริงใน สาม เกมหลังสุดให้กับปืนใหญ่ ซึ่งทำผลงานในระดับที่ถือว่าเสมอตัว เขาอาจไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาต้องการในการพัฒนา ผมว่าเขาอาจจะต้องการเวลาลงสนามมากขึ้นแคมเบลกล่าว เขาเพิ่งเล่นแค่ สาม เกมในซีซั่นนี้ หากปาเตฟิตแสดงว่าเขาน่าจะกลับไปเป็นสำรอง และเขาน่าจะได้ลงตัวจริงในยูโรปาลีกเท่านั้น ดังนั้นแซมบี้อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาควรอยู่ ผมคิดว่าเขาทำได้ดีทีเดียวในแดนกลางนั้น โดยพิจารณาว่าเขาไม่ได้ลงสนามมากกว่าหน้านั้น เขาดูมีศักยภาพมากกว่าเอลเนนี่ ปืนใหญ่มั่นใจไม่ถูกยูฟ่าปรับแพ้เหมือนไก่ปีก่อน ปืนใหญ่อาร์เซนอลออกอาการมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกปรับแพ้ในเกมพบกับ พี เอส วี ในยูโรปาลีกอย่างแน่นอน หลังต้องเลื่อนเกมการแข่งขันจากงานพระราชพิธี บรมศพ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เกมดังกล่าวถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกับอีก สาม นัดในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ เนื่องจากขาดทรัพยากรของตำรวจ ก่อนงานพระราชพิธี บรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ตามรายงานจาก Evening Standard เปิดเผยว่าการเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงดำเนินไป เพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันจะยังคงมีอยู่ แม้จะยังไม่มีวันแข่งใหม่ที่ชัดเจนก่อนสิ้นสุดรอบแบ่งกลุ่ม ภายใต้ข้อบังคับของยูฟ่าปืนใหญ่ต้องหาวันแข่งใหม่ให้ได้ มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกปรับแพ้ ซีซั่นที่แล้วสเปอร์ก็เคยถูกปรับแพ้ในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีก เมื่อทีมของอันโตนิโอคอนเต้ไม่สามารถหาวันแข่งใหม่ของเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มกับแรน หลังโปรแกรมเดิมต้องถูกเลื่อนเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อ ส่งผลให้ไก่เดือยทองต้องตกรอบ สำหรับช่วงเวลาที่โปรแกรมของปืนใหญ่พบ พี เอส วี จะหาที่ลงก็คืออาจจะแทนที่เกมพรีเมียร์ลีกนัดพบแมนซิตี้ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หรือนัดกับไบรตันในคาราบาวคัพช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน หากมีการทดแทนที่เกมใดเกมหนึ่งในช่วงนั้น โปรแกรมดังกล่าวก็จะถูกโยกไปอยู่ในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่ารอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกมีกำหนดสิ้นสุดในเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง โปรแกรมปืนใหญ่หวดเก้านัดในเดือนเดียว เดอะซันเปิดเผยว่ามิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ เตรียมพิจารณาที่จะปล่อยยืมมากินยอส ปีกดาวรุ่งชาวบราซิเลียนในช่วงตลาดเปิดรอบสองเดือนมกราคม หากทีมมีการเซ็นสัญญากับผู้เล่นริมเส้นคนใหม่เข้ามาในตลาดรอบดังกล่าว สำหรับดาวเตะวัย สิบเก้า ปี ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของปืนใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยผลงานหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ในเกมยูโรปาลีกที่บุกไปเอาชนะ เอฟ ซี ซูริกเอาไว้ได้ ดีแอตแลนติกเขียนบทความวิเคราะห์โปรเจกต์การสร้างทีมของมิเกลอาริต้ายังมีทีมที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนัก แต่ต้องยอมรับว่าพวกเขามีขุมกำลังเชิงลึกที่มีคุณภาพเมื่อเทียบจากซีซั่นก่อน ต้องยอมรับว่าการที่พวกเขาพลาดตัวแชมเปี้ยนลีกก็เพราะผู้เล่นตัวหลักมาบาดเจ็บในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่น ทั้งโทมัส ปาเต เคียรันเทียนี่ และทาคิเฮโร่ โทมิยาสึ ที่ตัวสำรองไม่สามารถทดแทนได้ดีพอ แต่ในซีซั่นนี้เมื่อดึง สิบเอ็ด ผู้เล่นกับ สิบเอ็ด ตัวสำรองในแต่ละตำแหน่ง ดูมีความใกล้เคียงกันมากกว่าเดิม ผู้เล่นตัวจริงจากเมื่อซีซั่นที่แล้วหลายคน กลายมาเป็นผู้เล่นสำรองอาทิเอมิล สมิธโร ทาคิเฮโร่ โทมิยาสึ และเทียนี่ อย่างไรก็ตามขุมกำลังเชิงลึกของปืนใหญ่ จะเจอบททดสอบที่สำคัญตั้งแต่ตอนนี้ จนถึงช่วงเบรกพักฟุตบอลโลก เนื่องจากพวกเขาต้องลงแข่งทุกๆ สาม วัน พวกเขามีโปรแกรมแข่งขัน สิบสอง เกมใน สี่สิบห้า วัน กลับมาอีกแล้วกับแฟนตาซีลีก ยู เอฟ เอ แปดร้อย ซีซั่นสี่ กลับมาครั้งนี้ยังคงความเข้มข้นเร้าใจ การันตีจากผู้เล่นที่ผ่านมา สาม ซีซั่น ครั้งนี้ของรางวัลเรายังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง สังเวียนนี้ท้าให้คุณลอง แอดไลน์ แอดแฟนตาซีแปดร้อย หากพิจารณาจากขุมกำลังปัจจุบันของปืนใหญ่ พวกเขาต้องการเพียงผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลขหก ที่สามารถทดแทนโทมัส ปาเต อย่างที่พวกเขาพยายามที่จะคว้าตัวดักลานลุยของเอสตันวิลล่าในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ รวมถึงผู้เล่นริมเส้นฝั่งขวา ที่พวกเขาก็เล็งไว้เข้ามาแข่งขันกับบูคาโยซาก้า เจมเบงจากฟุตบอลลอนดอนเปิดเผยว่าโทมัส ปาเต กองกลางคนสำคัญของปืนใหญ่ สามารถกลับมาลงซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบแล้ว ก่อนเกมที่จะบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้ โอลิวิเย ชิรู อดีตกองหน้าของปืนใหญ่และเชลซี ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับการปลดโทมัส ทูเคิลของเชลซี และผลงานของปืนใหญ่อาร์เซนอลในซีซั่นนี้ ในช่วงที่เขาพูดถึงปืนใหญ่เขากล่าวว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นปีที่น่าสนใจสำหรับพวกเขา แล้วปืนใหญ่อาร์เซนอลจะสามารถกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ ใช่ ผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีการยืนยันว่าโปรแกรมที่ปืนใหญ่จะบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ จะลงทำการแข่งขันได้ อย่างไรก็ตามจะมีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันจาก ยี่สิบ นาฬิกามาแข่งในเวลา สิบแปด นาฬิกา ขณะที่โปรแกรมยูโรปาลีกที่ปืนใหญ่จะเปิดบ้านพบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนที่มีการเลื่อนออกไป ทางยูฟ่ากำลังหารือความเป็นไปได้ ที่จะย้ายโปรแกรมนัดนี้มาแข่งในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมแทน ซึ่งจะส่งผลให้เกมพรีเมียร์ลีกที่ปืนใหญ่ จะเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ต้องเลื่อนออกไปแทน ความเป็นไปได้ในเวลานี้ โปรแกรมการแข่งขันเดือนตุลาคมทางอาร์เซนอลจะต้องลงแข่งขัน เก้า เกม และอีก สาม เกมในเดือนพฤศจิกายน ก่อนที่จะมีการเบรกพักให้กับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง ตุลาคมพบท็อตแนมฮอสเปอร์ หก ตุลาคมพบโบโดกริม เก้า ตุลาคมพบลิเวอร์พูล สิบสาม ตุลาคมพบโบโดกริม สิบหก ตุลาคมพบลีดยูไนเต็ด ยี่สิบ ตุลาคมพบ พี เอส วี ไอโฮเฟนรอยืนยัน ยี่สิบสาม ตุลาคมพบเซาท์แฮมป์ตัน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพบ พี เอส วี ไอโฮเฟน สามสิบ ตุลาคมพบฟอเรสต์ สาม พฤศจิกายนพบ เอฟ ซี โซริก ห้า พฤศจิกายนพบเชลซี สิบสอง พฤศจิกายนพบวูล์ฟแฮมป์ตัน เดอะไทม์รายงานข่าวว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมผลักดันระบบการเช็คล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้ซีซั่นหน้า โดยเกือบกึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ สโมสรในพรีเมียร์ลีกมีโครงสร้างพื้นฐานของระบบฮอคอายอยู่แล้ว รวมถึงปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วย อย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องรอจนกระทั่งจบศึกฟุตบอลโลก ก่อนที่จะมีการโหวตเดินหน้าแผนครั้งนี้ แต่ทางผู้บริหารของสโมสรและผู้จัดการทีม มองว่าจะเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ เพราะระบบดังกล่าวจะส่งสัญญาณไปที่ วี เอ อาร์ ทันที เมื่อผู้เล่นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า เริ่มเข้าที่เข้าทาง เปเป้ปั่นป่วนแนวรับคู่แข่ง พาคว้า สาม คะแนน เปิดสถิติผลงานนิโคลัสเปเป้ปีกขวาไอวอรี่โคสต์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ที่ปล่อยยืมตัวที่นิสในซีซั่นนี้ไม่มีออปชั่นซื้อขาด ในเกมบุกชนะอาซักซิโอ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยนับเฉพาะสถิติที่น่าสนใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงหลบคู่แข่งสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดบอลจากด้านข้างแม่นยำ เก้า ครั้ง ดวลตัวต่อตัวชนะคู่แข่งมากกว่าทุกคน สี่ ครั้ง ปะทะคู่แข่งสำเร็จมากกว่าทุกคน สาม ครั้ง เลี้ยงหลบคู่แข่งสำเร็จมากกว่าทุกคน สอง ครั้ง เรียกฟาวล์จากคู่แข่งมากกว่าทุกคน หนึ่ง ครั้ง สร้างโอกาสให้เพื่อนจะแจ้ง โดยสื่อฟุตบอลลอนดอนยกให้เกมเมื่อคืนนี้ เป็นเกมที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายกลับฝรั่งเศส ยู ที ดี เทร ทวิตเตอร์แฟนบอลแมนยูชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามในทวิตเตอร์มากกว่า สามแสน account มีการโพสต์รูปลิซานโดมาร์ติเนส พร้อมเขียนประมาณว่าในสุดสัปดาห์นี้คงหาสุดยอดกองหลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้ ขอโทษด้วยจะสื่อว่าลิซานโดมาร์ติเนสไม่ได้ลง เพราะแมนยูไนเต็ดถูกเลื่อนแข่ง แต่เป็นประเด็นเพราะรูปลิซานโดมาร์ติเนสที่เขามาโพสต์นั้น คือเหตุการณ์ที่ลิซานโดมาร์ติเนสไม่สามารถจะเอาชนะกาเบรียลเชซุสได้สำเร็จ จนต้องตัดฟาวล์จึงทำให้แฟนบอลปืนใหญ่เข้าไปแซวรูปที่โพสต์ รออีกนิดอีก สี่ เดือนเจอกัน ดักลาสลุย บอกเพื่อนร่วมทีมจะย้ายไปอาร์เซนอลปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ สื่อฟุตบอล สามหกห้า รายงานล่าสุดว่าดักลาสลุย กองกลางตัวรับบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ปัจจุบันสัญญากับแอสตันวิลล่าเหลืออยู่เพียง เก้า เดือน และล่าสุดเขายืนยันกับสโมสรอีกครั้ง ว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังจากแอสตันวิลล่าพยายามต่อสัญญาอีกครั้ง โดยแหล่งข่าวภายในสโมสรระบุว่าดักลาสลุยนั้น มีการบอกกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว เขาจะต้องการย้ายไปอาร์เซนอลในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม หรืออีก สี่ เดือนข้างหน้า ไม่ได้ต้องการอยู่จนครบสัญญา กลับมาอีกแล้วกับแฟนตาซีลีก ยู เอฟ เอ แปดร้อย ซีซั่นสี่ กลับมาครั้งนี้ยังคงความเข้มข้นเร้าใจ การันตีจากผู้เล่นที่ผ่านมา สาม ซีซั่น ครั้งนี้ของรางวัลเรายังยิ่งใหญ่เหมือนเดิม มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง สังเวียนนี้ท้าให้คุณลอง แอดไลน์ แอดแฟนตาซีแปดร้อย